วันนี้เรามาพบกับบอนสีสายหวานกันนะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ เข้าสู่ YouTube Channel ยิ้มละไมไปด้วยกันค่ะ วันนี้นะคะเรามาดูบอนสีปีกกินรีค่ะ ลักษณะของบอนสีปีกกินรีนะคะ งดงามมากค่ะ เหมือนกับปีกของกินรีเลยนะคะเพื่อนๆ สีสันสวยมาก บอนสีที่เรียกว่าเป็นบอนสีชื่อไทยๆมาดูลักษณะของปีกใบกันค่ะ ปีกไปเลยนะ พอเจอปีกก็เลยแบบใบกันนะคะ มาดูลักษณะใบค่ะ ใบนะคะจะไม่มี ตรงร่องร่องร่องตรงนี้นะคะ ตรงร่องอกของเขานะคะ แล้วก็ใบขอบใบจะเป็นสีเขียว สีเนี่ยจะออกเป็นสีชมพูออกเกือบแดงๆเลยค่ะ เข้มนะคะ เป็นลักษณะใบเรียวยาวและมีพริ้ว นี่ค่ะ ปลายใบนะคะ ปลายใบเป็นแบบนี้นะคะ ซึ่งเรียวยาวมาแบบนี้เลยค่ะ มาดูความสวยโค้งมนของเขานะคะ ใบนะคะ ใบนี่ค่ะ หยักใบหยักเป็นแบบนี้เลยค่ะ ใบหยักนี้ สวยมาก ก้านค่ะ ก้านเนี่ยจะออกเป็นสีเอ่อเข้มๆหน่อยค่ะ นี่นะคะ สีของก้านค่ะ เรียกว่าสีอะไรดีคะ นี่คือสีก้านเลยนะคะ ก็เป็นออกสีเขียวๆ แต่ว่าไม่เขียว ไม่เขียวเลยนะคะ เป็นเขียวดำๆนิดนึงนะคะ ผสมนะคะใบนี้นะคะกำลังขึ้นมาใหม่ ใหม่ล่าสุดค่ะ คือขึ้นมาตัวล่าสุดเนี่ยก็จะมีสีแบบนี้ค่ะ อ่า เขาจะยังเขียวเนาะ มีความเขียวนะคะ แต่ก็เป็นเขียวอ่อนค่ะ มีการกัดสีออกมาสีชมพูนะคะ ยังไม่ชมพูเข้ม ยังไม่เข้มเป็นเลือดหมูอะ จริงๆปุ้ยว่าเขาคล้ายสีแดงเลือดหมูเลยค่ะมีความโค้งมนสวยงามมาก นี่เป็นใบแก่นะคะ ใบที่อายุมากแล้วค่ะ กัดสีเต็มที่แล้วค่ะ มีลายของใบนะคะ กระดูกเนี่ยจะเป็นยาวเรียวไปเลยนะคะ แบบนี้ นะคะ แต่ว่าจะมี ลาย ที่ก้านนะตรงนี้เนี่ยค่ะ เออไม่ใช่ก้านสิ ที่ตรงใบนะคะ แบบนี้ค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ ชัดไหม เพื่อนๆคนไหนมีบ้างคะ
ซึ่งบอนสีกินรีนะคะ มีความคล้ายกันกับบอนสีกวนอูค่ะ แต่ว่าบอนสีกินรีบ่งบอกถึงความความสวยความอ่อนช้อยความงดงามนะคะ และก็ความเป็นผู้หญิงนั่นเองค่ะ กินรีเป็นสัตว์หิมพานต์จำพวกหนึ่งค่ะ ที่มีลักษณะรูปร่างนะคะครึ่งคนครึ่งนกค่ะ มีถิ่นอาศัยแถบเชิงเขาไกรลาศ ต้นกำเนิดที่แท้จริงเป็นมายังไงยังไม่พบในตำราไหนกล่าวไว้ชัดเจนนะคะ แต่ในเทวประวัติของพระพุทธกล่าวไว้ว่าเมื่อท้าวอิลราชประพาสป่าแล้วหลงเข้าไปในเขตห่วงห้ามของพระศิวะนั้น ท้าวอิลราชและบริวารถูกสาปให้แปลงเพศเป็นหญิงทั้งหมด ซึ่งต่อมานางอีลานะคะ ก็คือท้าวอิลราชเนี่ยที่ถูกสาปแล้วก็บริวารที่มาเล่นน้ำอยู่ใกล้อาสมของพระพุทธนะคะ พระพุทธเห็นนางเข้าก็ชอบค่ะ รับนางเป็นชายา และก็เสกให้บริวารของนางนางอีลาเนี่ยกลายเป็นกินรีในที่สุดค่ะ โดยบอกว่าจะหาพลาหารให้กิน และจะหากิมบุรุษให้เป็นสามี แสดงว่ากิมบุรุษหรือกินนอน และกินรีมีต้นกำเนิดมาจากการเสกของพระพุทธนั่นเองค่ะ ในหนังสือของพีทอมัสกล่าวว่าที่เชิงเขาเมรุเป็นที่อยู่ของคนทัน กินนอน และสิทธิ์ และว่าคนทอนกับกินนอนเป็นเชื้อสายเดียวกัน ส่วนใน พลาติชาดก กล่าวว่ากินนอนมีอายุ หนึ่งพัน ปี และธรรมดากินนอนนั้นย่อมกลัวน้ำเป็นที่สุด ซึ่งน่าจะขัดแย้งกับอุปนิสัยกินนอนในเรื่องพระสุทน เพราะว่าในเรื่องของพระสุทนมโนรานะคะ นางมโนราเนี่ยชอบไปเล่นน้ำที่สระกลางป่า เรียกว่าเล่นอยู่ที่กลางป่าหิมพานต์เหมือนที่เราเคยได้เห็นได้ยินกันนะคะ ก็เลยถูกปราณบุญนะคะ ดักจับตัวไปค่ะ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่เขาได้มีการเขียนไว้นะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆมีบอนสีกินรีกันหรือยังคะ ถ้าเกิดยังไม่มีก็ลองหาซื้อมาปลูกได้นะคะ มาเลี้ยงได้ เพราะว่าราคาต้นเล็กเนี่ยก็ยังอยู่ที่ประมาณ สองร้อยห้าสิบ บาท หรืออยู่ที่ สองร้อย บาทประมาณนี้นะคะ ยังหาซื้อได้ค่ะ นะ แล้วก็สวยมากๆเลยทีเดียวค่ะ สำหรับบอนสีกินรี ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆ เอามาปลูกนะคะ ก็สามารถใช้ดินนะคะ เป็นดินร่วนนะคะ ดินขุยมะพร้าว หรือว่าจะใช้เป็นดินผสมใบก้ามปูนะคะ บวกกับปุ๋ยคอก หรือว่าปุ๋ยมูลไส้เดือนก็ได้ แล้วก็ถ้าจะเพิ่มให้มีการกัดสีที่เร็วขึ้น ก็ใส่ผสมไปนะคะ กับดินใบมะขามนั่นเองค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ แอดเองก็รู้สึกว่าพอไปเจอต้นนี้นะคะ บอนสีชนิดนี้แล้วก็มีความรู้สึกว่าสวยมากๆ แล้วก็แปลกตาเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งบอนสีกินรีก็สามารถไว้ทั้งในแดดรำไร แล้วก็เอามาไว้กลางแดดได้เช่นเดียวกันนะคะ สวยมากๆนะคะ มีการกัดสีที่เด่นชัด แล้วก็มีลายที่สวยจริงๆค่ะเพื่อนๆ พยายามอย่ารดน้ำให้แฉะเกินไปนะคะ เพราะว่าถ้าแฉะเกินไปเนี่ยก็อาจจะทำให้รากเน่าได้ค่ะ เพื่อนๆคนไหนที่มีบอนสีกินรีอยู่ คิดว่าบอนชนิดนี้มีความคล้ายกับบอนสีชนิดไหน ลองพิมพ์คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ แล้วเพื่อนๆมีกันบ้างหรือยังคะ แล้วมีเนี่ยเลี้ยงดูกันยังไงบ้าง การให้ปุ๋ย การปรุงดินแบบไหน มาพูดคุยกันค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ